สวัสดีค่ะ พบกับมินนี่นะคะ วันนี้มินนี่จะพามาชมเจ้าตัว Everest Sport บวกแพ็กเกจนะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ 1,580,000 บาทนะคะ รุ่นนี้นะคะก็เป็นสีขาวมุกนะคะ เพิ่มอีก 12,000 บาทนะคะ เดี๋ยวมินนี่พาไปชมค่ะว่ารุ่นนี้แต่งอะไรบ้าง ค่ะ มาชมด้านหน้ากันเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ลูกค้าจัดเต็มแบบตัวอักษรกระจังหน้าแบบ FORD ขนาดใหญ่นะคะ มาพร้อมกับไฟ 3 จุดเลยนะคะ แล้วขาดไม่ได้เลยค่ะ เอกลักษณ์ของเขาตัวนี้นะคะ คือตรงฝากระโปรงนะคะ มีอะคริลิก คำว่าเอเวอเรสต์นะคะ เป็นสีเงินนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ลูกค้าจัดเป็นสีดำด้านนะคะ เป็นกันชนสีดำด้านนะคะ หล่อเท่ดุดันอีกแบบนะคะ แล้วเรามาชมด้านข้างกันเลยนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ ลูกค้าไม่จัดเต็มอะไรเลย แต่ว่าเอาแบบหล่อๆแบบเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ จะเป็นลายล้อแม็ก สีดำเงานะคะ ขนาดที่ 20 นะคะ หน้ายางอยู่ที่ 275/55 R20 นะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนก็หล่อค่ะรุ่นนี้ ค่ะ แล้วเรามาชมนะคะ ส่วน กระจกข้างนะคะ ลูกค้าก็จัดเป็นตัวครอบนะคะ กระจกนะคะ สีดำด้านนะคะ มาพร้อมกับ ที่เบ้ารองมือจับนะคะ ค่ะ แล้วก็ตัวครอบ ทำให้ดุไปอีกแบบนะคะ และลูกค้านะคะก็คือ แรปหลังคานะคะ เป็นสีดำด้านเหมือนกันค่ะ แบบนี้ดุดันไปอีกแบบนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ลูกค้าจัดเต็มไม่แต่งเยอะค่ะ แต่งนิดน้อยแต่ว่าหล่อแล้วก็ดุดันมากนะคะ เรามาชมด้านหลังกันเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ลูกค้าก็ใส่ตัวครอบ ด้านหลังของ ตัวท้ายนะคะ ก็จะมีคำว่าเอเวอเรสต์นะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็จะมีไฟให้นะคะ สีแดงสีขาวนะคะ เวลาที่เรา ถอยหลังนะคะ สวยมากเลยค่ะ ส่วนกันชนด้านล่างนะคะ ลูกค้าก็ ใส่ ตัวท่อหลอกนะคะ เป็นเหมือนตัวเลข8นะเลยนะคะ ก็จะตัดสีขาวมุกตัดกับดำด้านนะคะทำให้ดูดุดันไปอีกแบบนะคะ เราชมรอบคันเลยนะคะ ว่าคันนี้ดุดันแค่ไหนถึงจะไม่แต่งเยอะนะคะ ชมได้เลยค่ะ เป็นไงบ้างคะชมรอบคันเจ้าตัว Everest Sport นะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจอยากแต่งหล่อแบบนี้นะคะ หรือว่าอยากสอบถามเรื่องแคมเปญนะคะ ช่วงนี้ก็มีแคมเปญเรื่องตัวของดอกเบี้ย 0% 48 งวดนะคะ หรือว่าเป็นส่วนลดนะคะ สามารถทักหาน้องมินนี่ได้ตามเบอร์ด้านล่างนะคะ 0935408745 ค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย